ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 12 กันแล้วนะครับเพื่อน ก็มาอัปเดตราคาบิทคอยน์ใน Time Frame Day กันก่อนนะครับเพื่อนตอนนี้นะครับราคาปรับตัวอยู่ที่ 115,400 โดยประมาณนะครับก็ขึ้นมาสูงเลยจริงๆเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี่เองนะครับตอนประมาณสักตีสี่ตีห้า ประมาณนี้นะครับเพื่อนเอาเป็นว่าเรามาดูแท่ง day กันก่อนนะครับก็เป็นเขียวเต็มใบอีกหนึ่งแท่งนะครับเพื่อนหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยยึกยักยึกยักอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เด้งขึ้นมา อยู่ในแนว คิดว่าน่าจะมา test spike ตัวนี้จริงๆนั่นแหละนะครับอยู่ที่115 200แล้วนะครับ เมื่อกี้ยังเป็น400อยู่เลยอาจจะเป็นคนละคู่กันโอเค BTC USD ของ Bitstamp นะพุ่งพรวดขึ้นไปถึง 115,400 นะครับแต่ของใน Binance นี่ยังอยู่ แนวประมาณ300อยู่นะครับเพื่อนเอาเป็นว่าตรงนี้นะก็มองเป็นกรอบขึ้นไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นคลื่น3นะ <laughs> ดูจากทรงตอนที่มันเบรกตรงนี้ขึ้นไปนะ1 2ตรงนี้อาจจะเป็น3 4 5อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือจะเป็น A B C แล้วจบเลยตรงนี้กำลัง question อยู่นะครับเพื่อนตรงนี้นะว่า มันจะเด้งแล้วมันจะมีย่อหรือเปล่านะครับก็มองเป็น up trend นะตอนนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ลุ้นให้มีย่อนะครับแล้วเดี๋ยวผมอาจจะพิจารณา เล่นขาลองตอนที่มันย่อลงมาสักประมาณ2 112,500 ถ้ามันลงมาถึงนะครับก็ตรงนี้มันยังพุ่งอยู่นะไม่กล้าเอามือไปแย่เลยนะครับเพื่อนตรงนี้แหยงมือ หลังจากโดน stop แถวๆโซนนี้มานะครับก็อื่นๆไปเลยนะครับเพื่อนอ่ะเอาเป็นว่าตรงนี้นะ ก็ต้องลุ้นนะครับให้มัน break supertrend ขึ้นไปนะครับแล้วก็วิ่งเป็น uptrend ต่อนะครับตรงนี้นะผมเองก็คงรอมันย่ออาจจะลองสักไม้แล้วก็แผนอีกอันหนึ่งก็คือตอน break supertrend เนี่ยเดี๋ยวจะ follow อีกสักหนึ่งไม้นะครับเพื่อ run ขึ้นไปอาจจะทำ all time high อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับแสดงว่าผังที่มโนว่าตรงนี้1 2 3 4 5ตรงนี้น่าจะผิดนะครับน่าจะต้องปรับเป็นรูปแบบอีกอันหนึ่งที่เคยคุยกันไว้นะครับว่าตรงนี้ คลื่น5จะไปอยู่ตรงนี้นะครับ4ก็คือชุดที่มันลงมานะครับแล้ว3เนี่ยวิ่งไปจบตรงนี้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพื่อน ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ว่าจะออกท่าประมาณนี้ไหมนะครับ โอเค ผังประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูสัญญาณ indicator ก่อนนะครับผมขอวาดผังเดิมไว้ก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยต้องลุ้นๆนะ ตอนนี้ก็ Sto real time นะครับอยู่ที่87นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ขึ้นไปสูงแล้วนะครับแล้วก็ตัว ตัวค่า K นะขึ้นไปอยู่ในโซน overbought นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่า มันจะไปเรื่อยๆของมันไปได้ถึงไหนนะครับ แล้วก็ค่า D เนี่ยก็ใกล้ขึ้นไป overbought แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอสัญญาณทิ้งตัวนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอมันขึ้นไป overbought นะก็มันอาจจะบินต่อนะครับคล้ายๆชุดตรงนี้นะบินไปเรื่อยๆของมันนะครับ ปื๊ดนะครับ ถ้าวันนี้มีข่าวดีต่อเนื่องนะครับ ประกาศพวกตัวเลขนะครับ ก็อาจจะทำให้มันบินต่อนะครับ ตัวเลขมันประกาศเรื่อยๆอยู่แล้วนะเพื่อนตรงนี้นะ ก็ น่าจะไม่มีอะไรผิดคาดนะผมว่าก็มันน่าจะปรับตัวขึ้นต่อได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะ ก็รอลุ้นกันดูนะครับเพื่อน อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ โอเค Fed Conference 18 ประมาณนี้นะครับ ก็อินดี้มันอยู่ในโซน overbought แต่ว่าก็ยังไม่มีการ sell ลงมาเนาะก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่าวิ่งขึ้นไปได้สูงขนาดไหนนะครับ ทีนี้นะครับใน gap ของตัว time frame ย่อยนะผมก็ลองตีเป็น channel นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ เอา trend line นะครับมาตีขอบด้านล่างไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย ตัวชุดคลื่นนะครับ มันก็วิ่งขึ้นไปชนกรอบบนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่ากรอบบนตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นชุด ABC มาตรฐานนะครับ น่าจะมีอาการ ย่อตรงนี้นะครับลงมานะ ก็อาจจะเป็นจังหวะให้เรารับของนะครับ ตรงนี้นะ มองเป็น 1 A B C ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมองเป็น A B C ตรงนี้ หรือจะเป็น A B C ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองตีชุดเป้าแถวๆนี้ดูนะครับ ถ้าเป็นชุดแรก ลงจบ B ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเป้าลอยนะครับ หมายถึงว่าตรงนี้นะ ขึ้นไปเป็น A A B C ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จบตรงนี้เสร็จตรงนี้ขึ้นไปเป็นชุด คลื่น C นะ ดู C มันดูพิการไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าตรงเนี้ยเป้าร้อยคือตรงนี้นะครับ หรือจะมีเป้า120นะ อยู่ที่116500นะครับ ตรงนี้นะ ก็ตีเป็นเป้าหนึ่งนะ115400ไปชนแล้วนะครับ แล้วก็มีหดตัวกลับลงมานิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ชุดที่1นะ ถ้ามองตรงนี้เป็นชุด A นะครับ ชึกชึกชึกตรงนี้เป็น A แล้ว B อยู่ตรงนี้เลยนะครับ B คือจบตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ ยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ เป้าหมายจะเป็นเป้า 116800นะครับ ก็คือที่คุยกันไว้ว่ามันน่าจะมา test spike ตรงนี้ ถ้าเป็น ABC มาตรฐานตรงนี้นะ ตัวนี้คือขึ้นเป็นเทรนขึ้นไป ประมาณนี้นะ แล้วก็ค่อยค่อยหดหรืออะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเป็น ABC นะ ทีนี้นะครับจะมีชุดหนึ่งนะที่มองไว้นะครับ แล้วก็ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ก็คือชุดตรงนี้นะครับเพื่อนที่ขึ้นมาเนี่ยเป็น1นะครับชึกชึกชึกตรงนี้คือ2ตรงนี้คือ1 2แล้วก็กำลังจะ3 4 5นะครับ เป็นคลื่น3 component ตรงนี้จะเป็นคลื่น3เนี่ย ก็ยังก็เป็นไปได้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะตีเหมือนชุดเมื่อกี้แหละนะครับเนี่ยนะ ขึ้น1 A B C ลง2ตรงนี้นะครับ เป้าหมาย 161.8 เนี่ยจะอยู่ประมาณ 118,000นะครับ โดยประมาณนะครับ ตรงนี้นะก็รอลุ้นกันดูนะ ตรงนี้มันก็ตั้งลำมาสวยนะครับ ซึ่งถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะตีเป็น ชุด นี้ขึ้นไปเป็น 1 2 ลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้น 3 ตรงเนี้ย จะมี น่าจะมีการย่อแถว 116 นะครับ ตรงนี้นะ แถวโซนตรงนี้แหละนะครับ ผมว่านะก็มันน่าจะขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็พอถึงแถวโซน 116 เนี่ย อาจจะมีย่อตัวนะครับ มโนนะ อันนี้มโนนะครับ เป็นชุดย่อยของคลื่น ถ้าเรามองตรงนี้เป็นคลื่น 3 ตรงนี้ 1 ลง 2 ตรงนี้เด้งขึ้น 3 นะครับ ก็ไม่แน่เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ตีหลายๆชุดไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นเป้าหมายถ้าเกิดเรามองว่าเรา จะย่อรับเนี่ยโซนนี้ก็น่าสนใจนะครับ บางทีมันอาจจะ ทิ้งตัว แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เป็น 1 ของ 3 จริงๆนะครับ แล้วตรงนี้เป็น 3 ของในชุดคลื่น 3 เนี่ย ชุดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ น่าจะต้องพุ่งขึ้นไปจวดๆก่อนเลยนะครับ อาจจะต้องไปคลิกตัว ประมาณ 117 แถวนี้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยลูดกลับลงมานะ น่าจะต้องขึ้นไปสูงหน่อย ให้มีสเปซย่อลงมา เพื่อไม่ให้เฉี่ยวหัวตัวนี้นะ อันนี้ผมเดานะครับเพื่อน เป็นคลื่น 3 ขยายขึ้นไปละนะครับ ตรงนี้นะ ก็มองชุดย่อยประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ เป็น ตรงนี้ลงซิกแซก ทีนี้ตรงนี้จะมีความเป็นอาจจะเป็นแฟลตก็ได้นะครับเพื่อนถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ตรงนี้ผมก็เลยมองว่ากรอบเนี่ย เดี๋ยวรอดูนะว่าชนประมาณ 116 ตรงนี้ น่าจะมีอาการนะครับ อาการแบบ สะบัดหน่อยๆนะครับ นี่นะ ผังอาจจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ correction อาจจะเป็นแฟลตยึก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 แถวนี้นะครับ เพื่อจะเด้งต่อนะ ให้จบ complete ขึ้น 3 ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวลองลุ้นกันดูนะครับ ไปจบ ที่แถวเนี่ย 117,800 โดยประมาณนะครับ ก็รอลุ้นดูเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเอาตาม trend line ตัวนี้เนี่ย บางทีมันอาจจะวิ่งเลียบ trend line ตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยเด้งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ ทำขึ้นจบแล้วก็ค่อยร่วง <laughs> นะ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้นะ ก็มั่วๆนะอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกท่านี้จริงๆหรือเปล่านะครับ โอเค มาดูในพอดูใน4 โมงนะครับ4 โมงเนี่ยถ้ามองเป็น loop ของ Sto มันก็ขึ้นไป overbought อยู่นะเพื่อน ตรงนี้มันก็กำลังบินนะ ก็อาจจะสะบัดคล้ายๆชุดตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ หักแล้วก็เด้งต่อนะครับ ตรงนี้นะ เด้งต่อยาวเลยนะครับ ก็ มีความเป็นไปได้นะว่าจะเรียบเรียบเคียงเคียง trend line เนี่ยเป็น uptrend ขึ้นไปนะครับเพื่อน ตรงนี้นะ ก็รอลุ้นดูนะ มันยังไม่ได้เบรกนะ มันก็ไปชน ชนแล้ว แล้วก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ คิดว่าวันนี้นะน่าจะปิดอยู่แถวๆตรงนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ สัญญาณที่จะไม่ดีนะครับเพื่อนทิ้งตัวลงมาเนี่ยหลุด 113,500 ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยก็คือน่าจะจบขึ้นไปแล้วนะครับ ก็มองเป็นย่อนะครับ ตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นย่อลงมา แต่ว่าผมว่านะ ตรงเนี้ยน่าจะไปถึง 161.8 ก่อน แล้วค่อยทิ้งตัวนะครับ ตรงนี้นะ 116 โดยประมาณนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ time frame 4 ชั่วโมงนะ ก็ยังบินอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดู 1 ชั่วโมงกันบ้างนะครับเพื่อน 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยบินมานานนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ เริ่มเบรกตรงนี้นะ จริงๆบินมาตั้งแต่เมื่อวันพุธแล้วนะครับปื๊ดไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมพลาดไปเลยนะครับ ก็ super trend นะ มันก็เปลี่ยนเทรนแล้วแหละนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่า ยังจิตใจเข้มแข็งนะ ปรากฏว่าโดน stop ไปตรงนี้นะครับ ก็หน้าสั่นไปเลย ตรงนี้ก็เริ่มขึ้นเป็นแบบ ค่อยๆเอื่อยนะครับ ค่อยๆเก็บพลังแล้วก็ตรงนี้เริ่มบูมนะ จริงๆ เริ่มบูมมาเมื่อกี้นี่เองนะครับเพื่อน เพราะว่าเนี่ยดูดิตี 2ตี 3เนี่ยมันยังเลียๆอยู่นะครับ ตรงนี้เลยแบบว่าอาจจะเป็น ชุดขึ้นในย่อยๆ 15 นาทีเนี่ยอาจจะออกแนว triangle นะครับ ตรงนี้แล้วก็ break triangle ขึ้นไป ตรงนี้นะก็บูมนะครับ ถ้ามองเป็น triangle ในชุดย่อยนะ ตรงนี้นะ เนี่ยมีหน้าตาคล้ายๆ triangle เลย ผมว่านะ ก็ตีเป็นชุด 100 นะ จากตรงนี้นะ A B C D E ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็คือใกล้ใกล้จะถึงเป้าหมายมาแล้วนะครับ เป้าหมายจะอยู่ที่ 115429 เนี่ยนะก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ นะหรือมองชุดตรงนี้นะเป็นชุดเริ่ม triangle นะครับ มาจบอยู่ตรงนี้นะ triangle A B C D E นะครับ ก็เบรกบูมขึ้นไปนะครับ ก็จะมีเป้า 115 500 ตรงนี้นะครับ ตรงขอบเส้นตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับตรงนี้นะ ขึ้นเป็นเทรนแบบจวดๆนะครับ เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะมีย่อยังไงไหมนะครับ ก็เอาไปประกอบแบบชุด time frame ใหญ่เนี่ย ก็มีโอกาสนะที่มันจะเนี่ยเคลื่อนที่ยึกยักยึกยักต่อนะครับ sideway ออกข้าง แต่ว่าตรงนี้นะผมว่า sideway up ขึ้นไปแหละนะเนี่ยไปอยู่แถวๆนี้แหละนะ วาดแล้วงงเลยเนาะ แต่ตอนนี้ผมไม่มี position นะดิ อย่างเซ็งนะครับ เดี๋ยวรอมันย่อก่อนนะครับ มันขึ้นอยู่เสี่ยวนะ รับแล้วมือแตกนะครับ ตรงนี้นะพลาดแล้วก็พลาดเลย เสียจุย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนก็ ต้องรอผมต้องรอมันย่อก่อนนะครับ ทีนี้มองในมุมของ Sto RSI เนี่ย จริงๆ ตัว มันก็เป็น loop loop นะ ตรงนี้มันเป็น loop ที่แบบ เออเฮ้ย ไม่ได้มาดู <coughs> ไม่ได้มาสังเกตดูเลยนะครับ ก็จริงๆมารับตามเส้นส้มนะครับ ผมว่า ได้เปรียบนะ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเส้นส้มลงมาแตะด้านล่างแล้วเนี่ย เราค่อยๆทยอยรับในชุดตรงนี้เนี่ย ก็สวยอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ ราคามันแบบลงมาดวบอะ <laughs> ลงมาจวบนะครับ หรือจะรอมัน cross up ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็ตรงเนี้ยเริ่มแล้วนะเพื่อนๆ ตรงเนี้ยชุดใหม่เนี่ยกำลัง cross up อยู่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ขึ้นแท่งเขียวใหญ่ละ ก็มีโอกาสที่มันจะบินไปเลยนะ นะ ก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้นะ นี่เส้นส้มอาจจะอยู่ในมุมประมาณตรงนี้นะครับ นี่ กำลัง cross ขึ้นนะครับ นี่ก็อาจจะมีเขียวใหญ่ปักขึ้นไปนะครับ ตามมาในวันนี้นะครับ โอเค ก็ลุ้นๆดูนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ ผมเนี่ยอย่างเซ็งเลยนะ ก็คงมา test ชุดตรงนี้แหละนะครับ คิดว่านะ endpoint น่าจะเบรก117 ขึ้นไป ยืนเหนือได้ แล้วก็กลับตัวเป็นขาขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้ฮือนะ ตรงนี้คือแบบผมพลาดไปแล้วนะครับ อาจจะเป็น scenario แบบที่ว่าไว้ใน time frame day นะว่านับมาผิดนะครับเพื่อนนับมาแบบ อารมณ์ว่ากะว่ามันจะลงนะ แต่ว่าตรงนี้จริงๆแล้วคือมันย่อทำคลื่น4แล้วก็เดี๋ยวเด้งคลื่น5เนี่ยเป็นเหมือน ภาพตรง อันนี้นะที่เรานับผิดไปนะ ตรงเนี้ย ผังอาจจะเป็นต้องแก้เป็นอย่างนี้นะครับ คลื่น5จะอยู่ตรงนี้นะครับทำ all time high ไม่เกิน13อะไรนะ1 135 136ประมาณนี้นะตอนที่ตีไว้นะครับตรงนี้นะ ก็เนี่ยถ้ามันย่อลงตรงนี้ก็คือนับเป็น3ตรงเนี้ยมันสั้นกว่า1มาแล้วนะครับมันก็ไม่น่าจะ ขึ้นสูงมากนะครับตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัว Ether บ้างนะครับ Ether เนี่ยเมื่อวานนะครับก็ ดูท่าจะไม่ดีวันนี้เนี่ยสวยแล้วนะครับเพื่อน คือเหมือนเมื่อวานอ่ะที่ผมว่ามันมีเป็นเสี้ยนนะครับหักหัวลงนะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยหรือ มันยังไงของมันผมก็ไม่รู้นะครับแต่วันนี้เขียวเต็มใบขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มารอเบรกแนวต้าน 4,500 นะครับตรงนี้ก็ น่าจะไม่มีปัญหามั้งผมว่านะ เว้นแต่ว่าวันนี้นะมันลักไก่นะครับวันที่12เนี่ย มันแบบหักหัวลงนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า วันนี้มันจะยังไงนะครับก็ inflation rate ประกาศแล้วนะครับ inflation กับ core inflation เนี่ยประกาศเรียบร้อยนะครับนี่นะ forecast ไว้ก็ตรงตามที่คิดไว้นะครับ ทีนี้นะครับมา ลุ้นของ ตัว consumer sentiment นะครับตรงนี้นะก็จะเป็นตัวชี้วัดแล้วว่า ตรงนี้มันจะหักลงไหมนะครับ หรือมันจะเป็นยังไงต่อนะครับก็ MA นะมันคอร์สกลับขึ้นมาแล้วนะ MA 9 กับ 21 นะครับ ถ้าซูมเข้าไปดูเนี่ยตรงนี้นะ ก็คอร์สแล้วนะเพื่อน ก็มีอยู่อย่างเดียวว่าถ้าวันนี้ ลงมาปิดแดงเหมือน N กับตัวนี้นะครับ อันเนี้ยคือเปลี่ยนทางนะปื๊ดลงมานะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเกิดปรากฏการณ์กันไหมนะครับเพื่อน <laughs> เหมือนศุกร์ที่แล้วนะ พฤหัสหรือศุกร์นะที่ปื๊ดลงมาเนี่ยเฮ้ยแต่อันนี้นะก็ต้องรอลุ้นดูนะว่าปื๊ดลงมาหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ แกล้งกันหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้เนี่ย ผมเองก็ไม่รู้นะว่ามันจะวิ่งต่อขึ้นไปอีกสักชุดไหมนะครับก็มีความเป็นไปได้อยู่นะตรงเนี้ยไปสัก 5-6 พันนะครับอีเทอร์นะครับเพื่อนๆตรงเนี้ยอาจจะเป็นชุดสุดท้ายที่เด้งขึ้นไปนะผมก็มโนนะครับเพื่อนตรงนี้นะมันเป็นเทรนที่วิ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับตรงนี้มองได้หลายมุมนะครับเพื่อน นี้เราวาดกันสเละเลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดวาดดีกว่ามาวาดในชุดนี้ดีกว่านะครับตรงนี้นะก็1 2ตรงเนี้ยเป็นคลื่น3หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับหรือจะเป็น โอ้นับไม่ถูกนะอันนี้เอาจริงๆนะเนี่ยตรงเนี้ย1ลง2เหรอ แล้วตรงนี้ขึ้นไปคลื่น3ไหมนะครับ1เป็น1 2 3 4 5อย่างนี้ไหมอันนี้คือคลื่น3นะครับ ถ้ามองตรงนี้เป็น 3 เนาะ แต่มันดู correction มันน้อยมากเลยนะเพื่อนตัวเนี้ยน่าจะต้องนับเป็นแบบพวก small x wave นะครับ ตรงนี้นะ A B C ขยักนี้เป็น x นะครับ ตรงนี้เป็น A A B C อ่ะ ถ้ามองอย่างนี้นะ ตรงนี้เป็น A B C ขึ้นไปเนี่ย ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าจะตีเป้า คงตีขยักเนี้ยตึกนะครับ นี่เป้าหมายก็จะอยู่ประมาณ 5,800 ถึง 6,300 นะครับ ตรงนี้นะก็เป็นเป้าของการขึ้นใน loop นี้นะครับ เฟี้ยวขึ้นไปนะ เป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อน ตรงนี้เนี่ยถ้ามองตาม loop ของ Sto RSI เนี่ย เฮ้ย ตรงนี้มันก็เริ่มสวยแล้วนะเพื่อน เริ่มตีแอ่งกระทะอย่างเงี้ยนะครับ ตรงเนี้ยเริ่มเป็นแอ่ง กระทะ ถ้าแอ่งนี้ไม่มีอะไรมาหักก่อนนะ ก็ตรงเนี้ย น่าสนใจนะเพื่อนตรงเนี้ย ตัว Sto เนี่ยเริ่มหักขึ้นไปเหนือ 50 แล้วนะครับ ก็ประกาศตัวเป็นขาขึ้นละตรงนี้นะครับ โดยแท่งเขียววันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เราทยอยเนี่ย ลุ้นนะครับ ให้มันแปลงร่างเป็น uptrend ขึ้นไปปื๊ดขึ้นไปอย่างนี้นะครับปื๊ดนะครับ ก็เป็นไปได้อยู่นะเพื่อนตรงนี้นะ แล้วก็แอ่งตัวนี้นะครับ Sto RSI นะครับ ตัวนี้ก็ ยังอยู่ในโซนล่างนะครับ แล้วก็ตัว Sto บนเนี่ย cross เส้น K นะ ผมไม่รู้เรียกถูกไหมนะใน Sto RSI เส้น K เนี่ยเบรก30 ขึ้นไปแล้วนะครับ เนี่ยคล้ายๆ ชุดเนี้ยมีเขียวใหญ่เกิดขึ้นละ ปึ้งนะครับ ตรงนี้ก็คือปึ้งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเบรกในโซนนี้นะครับ มองภาพใหญ่เนาะเนี่ยจริงๆก็คือโซน 4,500 นะครับ ก็ถ้าเบรก 4,500 ได้ก็ follow buy ขึ้นไปเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็จัดว่าสวยอยู่นะ โอเค ตรงนี้ก็มองเป็นขา long นะ ตัวนี้ผมไม่มีของนะ เดี๋ยวผมว่าน่าจัดเหมือนกันนะสำหรับ Ether นะเพื่อน ก็คงจะเล่นไปตาม loop Sto RSI นะ เล่นแบบระมัดระวัง <laughs> เสียวเสียวนะ ตรงนี้นะมันก็ พอมองใน loop ตรงนี้มันเป็นยก low แบบ AB นะครับ C นะขึ้นไปตรงนี้นะ ก็ดูดีนะครับ เว้นแต่ว่านะ หลุด 4,000 นะ ก็จะไม่สวยนะครับ ตรงนี้นะก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับเพื่อน โอเคก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับ Ether นะ ชุดย่อยๆเดี๋ยวดูชุดย่อยๆหน่อยนะครับ ชุดย่อย 4 ชั่วโมงนะครับเพื่อน ตรงนี้นะ โอเค super trend นะครับเบรกเป็น uptrend แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเช้านี้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ปิดเขียวอย่างเงี้ยก็ follow ได้เลยนะผมว่านะ นี่มันมีดูดิ มันมีความกวนโอยนะเพื่อนๆ ขึ้นไปนะ แล้วมันมีแท่งเสี้ยนนะหักลงมานะ ดูดิ 4,330 นะครับเพื่อนตรงนี้นะปื๊ดนะครับเคลียร์ล่างแล้วนะครับก็ตรงเนี้ย มองเป็น A B C ตรงนี้ย่อแล้วแล้วกันเนาะคล้ายๆของ Bitcoin นะครับย่อลงมาตอกแล้วก็เตรียมพร้อมบินนะตรงนี้ผมว่า ก็ใน4โมงเนี่ยสวยนะครับ Super Trend break ไปแล้วนะครับก็ปรับเป็น uptrend นะราคายังไม่ได้วิ่งนะบางทีวันนี้นะอาจจะพุ่งเป็นหมาเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็เป็นจุดสังเกตแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวมาดู ใน1ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงก็เหมือนกันนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็มีแท่งพิฆาตลงมาต่อ EMA 200นะครับแล้วก็กลับขึ้นไปบินอยู่ในข้างบนนะครับตรงนี้เนี่ยก็มองเป็น up trend ยิงขึ้นไปนะครับเพื่อนก็สัญญาณซื้อก็มาแล้วด้วยนะครับก็เล่นเป็น trend up ขึ้นไปเลยนะครับมีโอกาสเบรกแน่นอนนะตรงนี้นะ 4,500 นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดู LTC หน่อยนะครับตัวนี้ดูแผ่วๆหมดแรงยังไงก็ไม่รู้นะครับไอตัวจังหวะที่เขาทุบกันนะครับคือเขาเด้งคืนกลับมามันไม่ขึ้นเลยนะของ LTC นะ ค่อยๆขึ้นนะค่อยๆขึ้นอ่ะมาดูภาพใน Time Frame Day กันก่อนนะครับโอ้ผมนี้จะกลับมารักมันดีไหมเนี่ย ลุ้นๆเลยนะเนี่ย <laughs> หรือบางทีตรงนี้นะเป็นอาจจะเป็นชุด A B C ตรงนี้เป็น X นะครับแล้วจริงๆ ไอ้180ยังอยู่ในโผ <laughs> เนี่ยมันย่อไม่หลุด 50% เลยนะครับเพื่อนดูดิ แล้วก็เป็น A B C ขึ้นจวดไปอย่างนี้นะคือแบบเคเลยนะนี่คือพลาดเลยนะพลาดช็อตใหญ่นะครับตรงนี้นะ ก็เป็นจุดให้พิจารณาเนี่ยผมเองก็อาจจะแบบเฮ้ย หรือว่าจะกลับมารักมันดีวะเนี่ย เหมือนมันจะแบบ มันก็น่าลุ้นแล้วนะเนี่ย break trend line ด้วยนะครับแล้วก็ย่อลงมาอีกทีนึงละนะ มาบอกเอ้ยซื้อเปล่านะครับขึ้นเขียวใหญ่ประกาศตัวแล้วนะแล้วก็ตรงเนี้ยแท่งวันเนี้ยเป็นแท่งแดงแบบถอดไส้ ลงมานะครับแล้วก็ เนี่ยดึงคืนกลับขึ้นไปปิดนะผมเลยว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยผมอาจจะ follow buy วาง stop ไว้แถว111เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่ามันจะบูมขึ้นไปได้หรือเปล่านะ LTC นะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ เผื่อจะได้จวดๆนะครับ หัก กับที่ขาดทุนไปของเมื่อวานเมื่อวันซืนนะครับประมาณนี้เลยเนาะ time frame ย่อยๆเดี๋ยวมาดู4ชั่วโมงนะครับเพื่อน ก็ ดูดีนะครับเป็น ขึ้นย่อขึ้นย่อไปแล้วนะครับตรงนี้นะก็ มองในชุดนี้นะครับดูตาม Sto RSI ของ1ชั่วโมงเนี่ยก็ปรับเป็นขาขึ้นนะครับตรงนี้ ย่อแล้วไม่หลุดนะครับ แล้วก็ย่อลงมาตรงนี้เนี่ยน่าจะ 70% ได้ไหม เป็นการเคลียร์ล่าง เป็นการย่อ ว่า เอ้ย ถ้าย่อแล้วนะ ตรงนี้นะ ลงมา 61.8 แล้วก็เด้งขึ้นกลับไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็รอลุ้นดูนะ ผมว่ามีโอกาสนะครับ ปรับตัวเป็นขาขึ้นตรงนี้อาจจะ sideway ในกรอบก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย move ขึ้นต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับตัว LTC นะครับ มาดูโซหน่อยเมื่อวานดูโซไว้นะครับ โซนะครับก็ มาดูแท่ง day นะครับ คราวนี้นะครับโอ้ยเขียวเต็มใบนะครับ มาปิดอยู่ที่ 228 นะครับ ก็ อันนี้มัน break channel ไปแล้วนะเพื่อนตรงนี้นะ ก็ เลยไม่แน่ใจนะเพื่อนว่าที่นับอันนี้อาจจะผิดนะครับเพื่อน ตรงนี้ บางทีนะครับมันเป็นแค่ชุดพักนะครับ ก็ต้องรอลุ้นดูนะว่าตัวเนี้ยถ้ามันเป็น ABC แถวๆเนี้ยมันก็คือจบนะครับ แต่ถ้ามันเป็น ชุดที่จะขึ้นใหญ่นะครับ แต่ตรงนี้ทรงมันผมดูว่ามันไม่ค่อยสวยนะเอาจริงๆตัวเนี้ยตอนย่อลงมาตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้เลยแบบเนี่ยมุมตรงนี้มันค่อนข้างแหลมนะครับเพื่อน ตรงเนี้ยมันแบบ ยังไงก็ไม่รู้นะ ส่วนตัวผมเองอ่ะก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับกราฟทรงประมาณอย่างเงี้ยนะครับ คือมันฮุกลงแบบ ท่อนนี้อะ ท่อนนี้มันดูลงเข้มอะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ผมอาจจะมองผิดไปนะ แต่ว่ามันจะเป็นย่อเพื่อขึ้น parabolic phase นะ ถ้ามองเหมือนย่อชุดตรงเนี้ยแล้วก็เด้งขึ้นสูงเนี่ย ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองอะพอมันหลุดขยักตรงนี้มาเนี่ย มันดูยังไงก็ไม่รู้อะชอบกลนะ ตรงเนี้ย ขานี้นะครับ ที่มาต่อ EMA 200 เนี่ย ขาเนี้ยผมดูแล้วรู้สึกแบบยังไงก็ไม่รู้จริงๆนะ <laughs> เลยงงนะครับเพื่อนตรงนี้นะ แต่ว่านี่มีข้อสังเกตนะ ภาพ week นะครับเพื่อนตรงนี้นะกำลังจะ break super trend นะครับเพื่อนนี่ จะ break super trend week กันเลยทีเดียวนะครับ ก็รอดูตอนปิด week ก็ได้นะ ว่าตรงเนี้ย ทิ้งตัวหรือเปล่าเบรกไหมนะหรือบางทีแย่แค่ไส้แล้วก็ลูดลงนะครับ ก็ไม่แน่นะอันนี้นะครับผมมองว่าตรงเนี้ย เหมือนมันจะเป็นขึ้นมาเพื่อลงไหมอันนี้นะตั้งเป็นแค่ข้อสังเกตนะครับ ก็ มั่วๆนะ อันนี้ไม่มีผมก็ไม่ได้รู้อนาคตนะว่ามันจะยังไงนะครับ ก็ชูตรงเนี้ยเลยมองว่ามองแง่ร้ายไว้ก่อนนะ <laughs> แต่ก็ถ้ามันเบรกก็สวยนะ แต่ถ้ามันไม่เบรกก็ ยังไงก็ไม่รู้นะครับ มันลงมาเข้มอะตรงนี้นะครับ ก็แต่ถ้าเบรกเนี่ยก็อาจจะเป็น super bullish นะขึ้นไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะมาดูใน day นะครับ ใน day เนี่ย ก็มันยึกยักยึกยักเนาะตรงนี้ break super trend แล้วนะครับ อยู่ที่ 190 นะครับ แล้วก็มีย่อกลับลงไปเนาะ ตรงนี้ก็เลยมองว่า ก็มีโอกาสนะที่มันจะพุ่งขึ้นไปต่อได้แหละนะครับ ก็ ในชุด day เนี่ยมันเหมือน กำลังสะสมพลังเพื่อยิงขึ้นหรือเปล่า ถ้าสมมติเรามองว่ามันจะขึ้นนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ A B C นะ ตรงนี้อาจจะเป็น 1 ตรงนี้อาจจะเป็น 2 นะครับ แล้วก็ชุดตรงนี้เป็น 1 ลง 2 นะครับ แล้วก็ตรงนี้กำลังทำท่าฮูป ฉึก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 นี่เป็นไส้ของคลื่น 3 นะครับ อาจจะเป็น 1 แล้วก็ A B C ตรงนี้นะครับ เป็น strong B C fail ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นคลื่น 3 ของคลื่น 3 นะครับ ตรงนี้นะ 1 แล้ว 2 มาจบนี่ แล้วก็พุ่งจวดขึ้นไป 3 อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น scenario นี้เนี่ยก็คือ ไอตัว time frame week มันก็น่าจะขึ้นเป็น up trend นะครับ ตรงนี้นะ ก็ลองลุ้นดูนะครับ เขาก็ว่ากันว่านะ ปลายปีนี้ จะทำ super bullish อะไรประมาณนี้แหละนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็มองเป็น2 scenario นั่นแหละนะ ถ้าเอาเป็นว่าถ้าเบรก2380 ขึ้นไปยืนได้เลยนะครับ ตรงนี้ ก็จะมองเป็น up trend ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ ลองตีเป้าเล่น ๆ ไว้นะครับ ก็เนี่ยมีโอกาสมา test spike ตรงนี้แหละนะครับ2 300นะ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้นะสำหรับใครที่ถือโซไว้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน มาเดี๋ยวเราสรุปท้ายคลิปกันนะครับ โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าก็วันนี้นะปิดเป็นแท่งเขียวใหญ่แท่งหนึ่งนะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเองก็วิเคราะห์ผิดไปประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะครับ มองว่าเอ้ยมันชนตรงเนี้ยมันจะต้องหลุดนะครับแล้วคุณว่ามันเบรก บิตคอยน์นะเบรก113,500 ขึ้นมาได้แล้ว ตอนนี้ปิดอยู่ที่ประมาณ 115,500 โดยประมาณนะครับ ก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับ ผมว่าตรงนี้มันก็เริ่มน่าจะมีมุมมองหลาย ๆ คนเนี่ยมองว่ามันชนแนวต้านนะครับแถวๆตรงนี้นะแนวต้านจิตวิทยาอยู่ที่ 100%ประมาณนี้เนาะอยู่ที่ประมาณ 116 แถวๆตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มันย่อนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูทรงกันอีกทีว่ามันย่อหรือมันจะยังไงลงมาได้ขนาดไหนนะครับเพื่อนโอเค คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้ แล้วก็ช่องในเครืออีกช่องหนึ่งคือ Everyday Trade นะครับเพื่อนก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ